สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับ เซลอาร์ตคูโบต้าราษีไศลเลาเจริญนะครับวันนี้มาส่งรถอยู่
พ่อจะไปนั่น พ่อเขาโรงพยาบาล วันนี้ลูกสาวเรานั่นอยู่ในโรงพยาบาลเด้
ที่ บ้านเฮ็ดเพิงนะครับ
เคยมาเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาล
ตำบลหนองหมีอำเภอราศีจังหวัด
เป็นญาติกัน พ่อผมเขาโรงพยาบาล
ศรีสะเกษนะครับ
ลงไปนอนอยู่โรงพยาบาล
มาส่งให้ทั้งนากันยา
บักอีหยังนั่นบักอีหยังนั่นบักบักบัก
นะครับสารบุตรนะครับเพิ่นออกรถ
เป็นปลาลัดได้ไหมเขาเป็นปลาลัดได้ไหม
ตัวใหม่เลยเป็น แอล สี่ศูนย์สองแปด นะครับ
เขียน
ตอนนี้ก็แนะนำ
นั่นละ
ให้เรียบร้อยนะครับ
นั่นละปลาลัด
อุปกรณ์ก็
เออนั่นละ ลูกลูกเล่านั่นลูกเล่าสองคนน่ะ
ตัวใหม่นะครับอาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า
สักไล่บักยัง
ครับ
นั่นละ
นี่
มันตั้งแต่เราเมืองหน้าเขาบอกแบบแบบเขาสอนมาแล้วบอก
แนะนำไปแล้วนะครับพอดีเสียว่าตามมาที่หลัง
เป็นปลาลัด นั่นล่ะ
นะครับเดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดเทิงหอมเทิง
ปากนะ
เขานะครับ
เอาปลาลัดอันนี้ปลาลัดวัน
อ่าตัวนี้ก็ ฐานนะครับ
วัน
วี เอช สอง
กล้าผมเนี่ยน่ะ
สองสองหก อี Pro
เขาเป็น
นะครับชุดมาตรฐานเลย
ใจยาอยู่หันนะ
นะครับตั้งฝุ่นเพิ่นก็
โอ้โหน้ำมันเนาะ
กินข้าวกันนะครับ
บอกกันแบบอย่างได้เจ้า
เดี๋ยวจักหน่อยเฮา
บอกคนนี้บอกกันแบบอย่างไหน
กะ เอาไปเฮ็ดสัญญา
เออแม่แม่พวกนี้ว่าใจดี
นะครับ นี่ของแจกของแถมมีให้เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับ
ลูก ลูกเราก็บอกดีอยู่แต่ว่า
นะเพิ่นใน
ลูกเราก็นิสัยดี
อ่าเพิ่นก็ใส่
แต่ว่าเขาเห็นพ่อเขาเป็นสั่งเขากัน
อ่าอีกขั้นหนึ่งนะครับตัวนี้เพิ่นก็มี
คนโกรธคือคนอย่างกับผม
แอล สามหก
มันมี
นะครับของคนค้ำเพิ่น
แต่ว่า แต่ผมเบื่อจะแบบสักลาย
ของคนค้ำเพิ่นก็มีใส่สามหกอยู่ นะครับ แต่ว่า เพิ่นก็ ซื้อมาใส่ส่วนโตเพิ่นนะครับ สามหก รักษารถได้ดีคือกันนะครับ นี่
บักก้างน่ะ
ส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดสัญญา อันนี้เพิ่นส่งแบบ รายปีล่วงหน้านะครับผ่อน
พอเวลาเขาใจคำนวณ
แปดปี นะครับ
นะ
ส่งปีละเทื่อ อันนี้มันก็
เราบอกสร้างเนี่ยสร้าง
กำลังโซเลกินข้าวกันอยู่
อืม
นะครับ
แม่น ว่าเป็นหยัง เป็นจะเราเด็กตามปกติ
ทางคุณเพิ่นกะทั้งหอมทั้งกระเทียม
แม่น
ทั้งข้าวนะครับ
ต้นเนี่ยสร้าง
กะรุ่นนี้
แม่นมันมัน
อ่าแถวนี้เพิ่นก็จะใส่เป็น
มันกุกกิ๊กแห้งเลย
รุ่นแอล สี่สิบ ส่วนหลายนะครับเพราะว่าเพิ่นขึ้นโพ่นหอมโพ่นหยังเพิ่นก็
จังไว้โตเออจังไว้โตไปหาเรา
มันก็จะพอดี นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น แอล ห้าสิบ มันก็จะใหญ่เกินไป นะครับจะใหญ่โพด นะครับ อันนี้ก็เป็นโตใหม่นะครับฝากโปรโมชั่นนำเด้อพี่น้อง อ่าตอนนี้ฟรีดาวก็มีนะครับหรือว่าผู้ใดสนใจอยากจะ อ่าผ่อนปีหน้าเพิ่นก็ให้คือกันนะครับผ่อนปีหน้า นะครับผ่อนปีหกเก้าเลย นะครับ ชุดมาตรฐานเพิ่นก็รอลูกค้าก็รออยู่บ้านนะครับ
แม่นอยู่ดอกเรื่องขายเขาเขาจะขายให้ดอกเขา
รออยู่บ้าน
เออเขาไปขายเงินสด
ถ่าอยู่บ้านมาเฮ็ด สัญญาอยู่บ้านนะครับ เก็บเงินอยู่บ้านนะครับ
ไปไหน
เขาเป็นคนติด
เปอร์เซ็นต์แทบจะบ่มีเลยเด้
อำนวยความสะดวกให้
เปอร์เซ็นต์ก็บ่ค่อยมีเด้
นะครับ
เปอร์เซ็นต์ในเซลล์บ่ค่อยมี
แต่ว่าเพิ่นก็แนะนำ
เนี่ยสิออก
ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขายเทเลอร์มาหมื่นเดียว
นะครับ
ขนาดผู้จอยเราเงินเป็นล้านเราแค่เดี๋ยวเราจะออกเงินสดแม่นบ่เห็นบ่ผู้จอยเรายังดาวเลยเด้
ทางเพิ่นก็ขนส่งเพิ่นก็
เครดิตบ่บ่ดีปานใด
อันนี้ก็สร้างต้องดาว
แม่น ได้สามงวดก็ยังดี
เขาจังได อืม
ตอนนี้ก็ ของแจกของแถมเฮานะ
แม่นบ่
เขาอยากออกเงินสดเมียผมบ่ได้บ่ได้
ครับ นี่
แต่เฮามันก็หนหวยตัวเรา
เจ้าของ
กูกำลัง
ไม่บ่ได้ก็
รถเพิ่น
บอกก็มาหาอยู่ว่าเออพ่อใหญ่มีเงินอยู่สามหมื่น
ยังว่า
อืม บ่ต้องห่วงนะครับของแจกของแถมเฮาก็มีให้
กำลังบอกก็มาหาเลย เซี่ยวนะเซี่ยวบอกมาหาเลย
เต็มที่
พ่อใหญ่มีเงิน
นะครับ
แต่เมื่อวานตอน
สามหมื่นได้จังได๋
เอา
ลูกค้าเพิ่นเขาไป
นะครับก็อย่าลืมนะครับ
พ่อใหญ่มีเงินอยู่สามหมื่น
โปร เดือนนี้ก็
บอกได้บ่วะ
ตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ดเหลืออีกมือหนึงนะครับยังทันอยู่ เดือนหน้าค่อยว่ากันไปอีกเทื่อนึงว่าสิเป็นแบบใด
ผมยังไปอยู่
นะครับ
วันจะสองงวดก็ยังดีเขาจะว่า
อีเมื่ออีส่งกาแฟไปกินน่ะเบ้หนาแล้ว
ตอนนี้ก็จะมีรถ อ่าอยู่ร้านก็ แอลสี่ศูนย์หนึ่งแปดก็น่าจะมีอยู่สองคันอยู่หั่นเหลืออยู่หั่นอยู่
ใส่เกือบใส่เกือบบ่ละ ใส่เกือบบ่ละขางไป
ดอกนี่จะยังไง
นะครับ เดี๋ยวให้เซลอาร์ต
ไอ้ยังบาดยังบาด
แม่นครับ
อ่าไปเฮ็ดสัญญาก่อนแล้วก็
เนี่ยอะไรแค่ใส่เกือบบ่ละขางไปเส้นหนังสือแจกๆอยู่
จักหน่อยนะครับก็คงจะลงไปบันหัวดงอีกเทื่อนึงเพราะว่า
หายได้เงินสด
นัดลูกค้าไว้หั่นมื้อนี้เต็มเหยียดเลยครับ สามเจ้านะครับตอนนี้เพิ่นว่าจะเทิร์นรถเป็นรถไอ้
เขาบ่ได้แนมคนแต่ง
ยันมานะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง
บ่บ่บ่ เขาบอกในละครอยู่
นะครับ เพิ่นเอายันมามาเทิร์นคูโบต้านะครับเพิ่นจะเอาแอลสี่ศูนย์
ที่แล้วมาหามีเงินจังหวัดเราเอ๊ะมาหาเลยน่ะ
ไปใส่ นะครับ
ว่าเป็นเซี่ยวเนาะ
ตอนนี้ก็
มีเงินจังหวัดเราพ่อใหญ่พ่อใหญ่กับผมนี่
เป็นสัญญา
กินอยู่นี่สามหมื่นกำลังขายผักมาได้
นะครับให้เดี๋ยวให้เพิ่นกินข้าว
รอรถรถเพิ่น
ให้เพิ่นกินข้าวก่อนจักหน่อยนึง
เมียก็แฮงใส่เกิบคนเลยขางไป
ใครใครของ
นะครับ
เขาไปเซ็นหนังสือเขาซะ
เพิ่นเด้อ นั่นน่ะดูแลคือรถเพิ่น
ให้เพิ่นกินข้าวแล้วก็
เออยี่สิบ
ขนาด
ค่อยจะเฮ็ดสัญญา
ปียี่สิบปีได้เท่ากันสั่น
นะครับ
ยังสภาพมันมัน
โซเลกันไป
ก็เลยว่า
ว่าของนางนี่บ่
นะครับ
ยี่สิบปีได้เท่าคนหน่อย มันว่ายี่สิบปี
ก็เอา
แต่เรื่อง
ได้เท่านะ
แต่เรื่องผามันก็ปกติเพราะมันมันโดนมันเฮา
นะครับ
เออมันมันลึงมันลึง
เฮาได้ยกได้ขึ้นเรื่อย
แต่ว่าเครื่อง
แค่
ปู
เราดี
นั้นเอง
มันลึง
เครื่องเราดีอยู่
แม่น
คลิปนี้ก็
เราดูแลดีอยู่
ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ละกันนะครับ
แล้วก็นี่มาบางหันเนี่ยกำลังเปลี่ยน
ผมเบิ่งอู้
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันแน่แล้วก็
เพิ่นว่าสิบเอ็ดปีบ่ผมบ่เชื่อบ่หยังเพราะว่าปีนี้
ผู้ใดสนใจ
สปริงสปริง
ปีนี้
แทรกเตอร์
กำลัง
ผมผมเข้าสิบเอ็ดปีแล้ว
คูโบต้าก็ติดต่อกันเข้ามานะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับเบอร์เซลอาร์ต
รถติดลมดู รถติดลมกำลังเปลี่ยนสปริง
ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่
แต่ว่าต้อง
นี่บ่ต่ำกว่าสิบสาม
นี่ก็มาส่งส่วงบ่ายให้เพิ่น
บ่ต้องบริษัทปีแมนอยู่
นะครับ เอาไปแต่เพียงแค่นี้ละ
ก็ออกมา
แต่ว่าผมเข้ามา
กันครับ
แต่ว่าข้อยก็ใส่แต่บริการแล้ว
นี่ผม ผมได้ส่งสามสามสิบหกสเปเชียลเนาะผมมา
สวัสดี
ก่อนข่อยเป็นข่อยเป็นลุงเขาเนาะ
ครับ
ปีละสี่หมื่นห้าหมื่นอยู่น้ำลาวนี่
ข่อยเป็นลุงเขา
ของเรา
หน้าหน้าให้ไงนี่แต่ผมเนี่ยให้
ไผลากมัดไผ
นี่ล่ะไอ้เราออกมาเบิ่ง
ก็ออก
จนต้องมีสูเฮือนเลยล่ะต่อไป
เออ
ต่อไปเขาบ่ใส่ดอกรถไถหน่อยไม่มียางน้ำฝนมัน
ใส่คือเก่า รถไถใหญ่ก็บ่แล้วรถไถหน่อย
โอ้ยก็บ่มีเขาสิใส่คือเก่าตัว
บ่เฮ็ดให้แล้ว
เขาก็ไถเขาก็ขาด
ติดขาดใส่ลอตเตอรี่เลย บ่ต้องไปอันนั้นหยัง
ขาดก็บ่ท่านได้
ติดได้ครับติดได้
ง่ายๆบ่ต้องไปใส่รถไถหน่อย
ติดขาดติดหยังไง